ครับสำหรับพอร์ตช่องต่อต่างๆของ เจ็ดสิบห้า นิ้วนะครับ รุ่น อาร์ ยู เจ็ดพันหนึ่ง นะครับเรามาดูด้านหลังกันครับว่ามีช่องต่ออะไรบ้างครับ หนึ่งเลยนะครับอันนี้ช่องต่อสายแลนนะครับ สายแลน สำหรับ ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับแบบไม่กระตุกไม่เบลอนะครับตัวนี้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับถ้าเราไม่อยากต่อ แบบไร้สายเราก็ต่อแบบต่อสายก็ได้นะครับตัวนี้นี้เป็นพอร์ตพอร์ต component นะครับ component ห้าเส้นนะครับทั้งแสงและสีและภาพนะครับ อยู่ในตัวเดียวกันนะครับตัวนี้ต้องบอกว่า ถ้าเราต่อจานรุ่นเก่าก็ได้นะครับสีเหลือง สีขาวสีแดงนะครับอันนี้ component นะครับ อ่าแล้วก็ ตัวนี้จะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่สามพอร์ตนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่งนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ สอง เอช ดี เอ็ม ไอ สาม นะครับตัวนี้ตัวที่สามจะฝัง อ่าจะเขียนว่า เอ อาร์ ซี นะครับ Auto Return สำหรับตัวเสียงเองนะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็พอร์ต ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี อ่าจะมีอยู่สองพอร์ตนะครับ พอร์ตที่สองจะเขียนว่า เอช ดี ดี นะครับตัวนี้ห้าโวลต์ตัวนี้จะรองรับ Hard Disk นะครับตัวนี้ External Hard Disk นะครับหนึ่งเทราไบต์ขึ้นไปนะครับตัวนี้ก็ ยู เอส บี ห้าโวลต์นะครับอันที่หนึ่งตัว Thumb Drive ตัว Flash Drive นั่นเองนะครับ สำหรับตัว Optical นะครับ ตัว Optical เสียงออกนะครับถ้าเราไม่เชื่อมต่อแบบไร้สายบลูทูธเราก็ต่อแบบ สาย Optical ก็ได้นะครับตัวนี้จะให้ระบบเสียงดิจิตอลนะครับตัวนี้จะเป็นสายนำแสงนะครับตัวนี้นะฮะ เป็นระบบ ห้าจุดหนึ่ง สายนำแสงนะครับ นะฮะดูด้านหลังตัวนี้ก็ จะเป็นตัวจูน tuner นะครับตัว tuner นะครับ antenna ตัว tuner เราสามารถที่จะต่อสัญญาณแผงนะครับ ต่อสัญญาณแผงแผงทั่วไปเป็นดิจิตอลฟรีทีวีของรัฐบาลนะครับสามสิบกว่าช่องนะครับเป็นระบบ เอช ดี นะครับ เอช ดี ก็คือ High Def นะครับ ตัว เอช ดี เอ็ม ไอ ก็ High Definition ที วี Interface นะครับตัวนี้ ให้ความคมชัดระดับ เอช ดี นะครับรองรับ เอช ดี มีสามพอร์ตนะครับรองรับจานดาวเทียมรองรับชุด home theater นะครับรองรับชุดเครื่องเล่น Blu-ray นะครับสามพอร์ต พร้อมๆกันนะครับ ครับโอเคครับ